ล็อก ทำไงดีเนี่ย กุญแจ เยลลี่ เยลลี่ แกอยู่ไหน เยลลี่ เยลลี่แกจะหนีไปไหนอะ แกหนีฉันไม่พ้นหรอก
โอ๊ย โอ๊ย
คุณ
โอ๊ยโอ๊ย นี่คุณมาตัดหน้ารถผมทำไมเนี่ยคุณรู้ไหมคุณทำแบบเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะ
คุณคะ คุณช่วยฉันหน่อยนะคะนะคะ
ช่วยบ้าอะไรของคุณผมจะรีบไปส่งอาหารหลบไป
คุณคะฉันขอร้องเลยค่ะช่วยฉันหน่อยนะคะ ถ้าคุณอยากได้อะไรคุณเอาไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณเอาไปหมดเลยนะคะ
เฮ้ยผมไม่เอาคุณเอาไปดิ
เอาไปเถอะนะคะฉันขอร้องนะคะ
แกจะหนีไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย คุณคะรีบขับรถออกไปเลยค่ะ เร็วๆสิคะ
เออ
ได้ แกจะลองดีกับฉันใช่ไหม
ผมมาส่งคุณได้แค่นี้แหละครับแล้วผมเนี่ยก็ได้โทรแจ้งตำรวจไว้ให้คุณแล้วอีกสักพักเขาก็คงมาถึง
ฉันขอบคุณคุณมากนะคะ
อืม
จะหนีไปไหน
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อย
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะครับนี่คุณจะทำอะไรเธอเนี่ยฮะ
อย่ามายุ่ง นี่มันเป็นเรื่องของพี่สาวกับน้องสาว
พี่สาวน้องสาวกันเหรอครับ แล้วถ้าคุณเป็นพี่น้องกันจริงเนี่ย คุณจะทำร้ายร่างกายเธอทำไมครับ
ก็บอกว่าอย่ามายุ่งไง มานี่ นี่ ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวนะ ก็ถอยออกไปซะ ไป
ไม่ครับ
แกคิดว่าคนอย่างแกจะทำอะไรฉันได้เหรอ ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณยิม คุณยอมมอบตัวซะเถอะนะโทษหนักจะได้เป็นเบา คุณตำรวจคะผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่จับตัวคุณเยลลี่ไป
ปล่อยนะ นางเยลลี่ นี่แกกล้าแจ้งตำรวจมาจับพี่สาวตัวเองงั้นเหรอ
ก็ใช่อะสิ คนเร็วๆแบบพี่อะ สมควรแล้วแหละที่ต้องไปรับผลกรรมในคุก ทำได้แม้กระทั่งน้องสาวของตัวเอง
นางเยลลี่ นางน้องในละคุณฉันเป็นพี่สาวแกนะ ฉันจะทำอะไรกับแกก็ได้
คุณตำรวจคะ จับพี่สาวฉันไปเลยค่ะ
ครับ ไป ไปทีนี้โรงพักอะไป
ปล่อยนะ ฉันไม่ทำอะไรผิดไป
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ อืม
ค่ะ
ยิ้มอะไร
เปล่าค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คืออะไรเหรอครับ เงินเยอะขนาดนี้ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
รับไปเถอะนะคะ ฉันก็ต้องขอบคุณคุณอีกทีนะคะ ที่ช่วยฉันเอาไว้ ขอบคุณจริงๆค่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เรื่องผลประโยชน์ บางทีมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันอาจจะทำให้จิตใจคนเราเปลี่ยนแปลงไปได้ จนเกิดเหตุที่เราไม่คาดคิด เยลลี่ซีรีส์